สวัสดีครับ มาพบกับเซลล์อาร์ตคูโบต้าราษีไศลเราเจริญอีกแล้วครับท่าน เมื่อนี้พาลูกค้า มาเลือกรถนะครับ เป็น L50 สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เก่าราคามันถึง
นี่
บ่
บ่ถือกัน
พาลูกค้า มาเมืองรถ L50 นะครับ ได้คันหรือยังนั่น ได้คันหรือบ่
ยังยังเรียบให้รับให้เรา
ก็เลยมีขั้นเดียว
ฮะช่างผืนมีคัน
เออมีคัน
ก็จะมี
นี่ขั้นหนึ่ง นั่นขั้นหนึ่งอยู่หันแหละเอาสักขั้นหนึ่งก็ได้
ที่ของเบิ้ลเนี่ยบอก
บ่ผลดู
เอาตัวของเบิ้ลจะไหนคะพี่ชาย
พูดดูไอ้
ฟังไหน
รีบผลละ ลูกค้ามัน มาเมือง L50 นะครับ <coughs> เอตาเพิ่นก็ เล่นหลายขั้นแล้วเนาะตา
รถแต่ก่อนหมู่บ้าน
เออเล่นแต่ก่อนเมื่อวานเลยพระเจ้า เนี่ย ยังแข็งแรงนะครับ
ตัวลูกตัวนั้นเลย
ขอบคุณครับ พอกันอยู่บ้านพนละพอกันอยู่บ้านพนละ
ที่หนังเก่าๆเขามาหากัน
<laughs>
หนังไว้บ่ค่อยว่าดอก
เออ
หนังไว้ก็ไปปี12 ปีก็ไปเลยเลย อยู่บ่ได้
<laughs> ตัวนี้จะเป็น MU49 หรือจะเอา49บ่
แบบคนที่เก่า
แต่49มันก็ อันนี้เป็น49จะเป็นรถรุ่นใหญ่นะครับเป็นรถรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกแต่ว่าแห้งมามันหน่อยกว่า แห้งมาหน่อยกว่า50นะครับ แต่ว่ารูปทรงรูปอันนั้นมันเป็นรถรุ่น M มันจะใหญ่
จะยืน
งานดันงานนั้นจะดีแต่ว่า ถ้าไถก็จะหนัก ถ้าไถก็จะหนักแน่ นะครับ ขามันก็สนใจ50กับ49นะครับนี่ตัวนี้เป็น M62 หรอกรถรุ่นใหญ่
ยังไงก็สบาย
49มันสีใหญ่แน่นะครับ
แต่ราคามัน
ราคาก็แพงกันมาอีก900,000กว่า900,000กว่า
เกิน
ได้ครับ
เกินเท่าไหร่ว่า
แสนกว่าตอนนั้นมัน800,000 แต่ว่าแห้งมามันก็จะน้อยกว่า50นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรถ รุ่นใหญ่ น้ำหนักมันสิหลาย งานดันงานนั้นบ่โอ้ยบ่ต้องห่วงแหละ ไปได้ดี
นี่ก็ไปที่ไทยละยังจะ
งานดัน
จะนาพวกเนาะ
หน้ากว้างกว่าครับ ให้เพิ่นตัดสินใจนะครับว่าจะเอารุ่นใด เพิ่นก็อยากได้ ถึง50ถึง49 จะ พิจารณาเอานะครับ ถ้าลุยน้ำลุยลมลุยอะไรก็เป็นตัว L50 ถ้าเกิดว่า งานดัน ปรับที่ดีๆก็เป็น49รอลูกค้าตัดสินใจ ว่าเห็น49แล้วตัดสินใจบ่ได้บ่อยากได้4อยากได้49บ่บัดนี้
บ่ลูกหลานนะ
<laughs>
เห็นแต่ในภาพนั่น
มันบ่เห็นตัวจริงแต่เห็นตัวจริงแล้วก็นี่ละ เอาถึงแห้งก็บ่ต้องห่วงงานดันดี
แม่นบ่
งานไถก็ ใส่อุปกรณ์เดียวกันกับตัว M62 ได้ แต่ว่าน้ำหนักมันสิหลายแน่ถ้าลุยลงน้ำก็ มันก็สิหนักกว่า ตัว50นะครับ
แต่ว่าเรื่องไทยอะไรมันจะมีเนาะมันเป็น
จะให้ไปไว้เอาไอ้กาแฟ
แย่ไปอยู่ข้างบนปะไปกินน้ำกิน
ไปกินกาแฟกินโอวัลตินข้างบนก่อนก็ได้
ไป
เดี๋ยวให้เพิ่
ไปชม
นชมก่อน ให้เพิ่นชม ตอนนี้ก็ลูกค้าก็ ลังเล
ว่ากำลัง
นะครับ
กัน
ลังเลว่าจะเอา49หรือจะเอา5
เร็ว
L50
แต่จะคนขับเลยเนาะ
แล้วแต่คนขับตาเนาะ เอา
น้องยังไม่ได้ละปาน ถ้าจะมื่นว่าคำว่าผมมีโง่
ก็ดูเบิ่งซอยลูกซอยหลานไปเบิ่ง เจ้าของตัวผู้รุ่นบุกเบิกเนาะ เล่นมาก่อน
เมื่อก่อนกับก้อยนี่มดขั้นสองขั้นเลย
<laughs> สู้ครับ สมัยพุ่นมันก็น้ำมันบ่แพงคือจังซี่เด้เนาะ
ว่านี่มันกับบ่กี่บาท ที่มัน
ไถนาก็เก็บเงินง่าย
เงินก็เฮ็ดได้ก็ได้อยู่หรอกเงินมันง่ายอยู่
งานปรับงานดันแห่ง
แต่ว่า
หลาย
มันเกี่ยวเขามันก็ แค่เกี่ยวเขามัน ก็ปล่อยถึงแม่คือว่าอะไรมันบ่ได้มุตุบาททุกตั้งหรอก
เดี๋ยวเสียรถมื้อใดนี่คุยกันมายัง
มันก็เบิ่งก็กันว่าอยากได้ก็เอาไปมือได้ก็ได้ดอกว่าแต่ว่าวัด มันอยากมือจะเขาไปอยู่
วันพฤหัสบ่ เดี๋ยวไปเมือง50มาตา
ตอนนี้ต้นคนใส่ตุใส่
โอ้ ตัวนี้49 พูน50 50เหลืออยู่หันคันหนึ่งเหลืออยู่พุ่น4คัน พาลูกค้าไปเบิ่ง L50 นะครับ นี่เพิ่นก็เตรียม ส่งมือนี้นะครับเคสด่วนเลยเมื่อกี้ลูกค้าคลิปเมื่อกี้นะครับลูกค้ามาเบิ่งแล้วก็ตัดสินใจเอาไปเลย นะครับ เป็นซื้อเงินสด
ไปมันก็ได้เอาไปกับกันเอาไปกับเขาไปคุณก็ได้กับไรนี่น่ะ
แล้วแต่นะ
ทำมันไหนใช้มือเชื่อมหักไปเจอหมดก็ได้เนาะ
ครับ
มันก็ดีทั้งเฮาดอก
แมน อันนี้เดี๋ยวพาไปเมือง L50 นะครับ เหลืออยู่ฝั่งนี้ขั้นเดียว แล้วก็จะเป็น L40 นะครับเป็น นี่ละรถ ถ้าว่าถึงมาตรฐานก็50นะครับ L5018sp นะครับเดี๋ยวให้ลูกค้ามันตัดสินใจนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนนะครับสำหรับช่องเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราเจริญ ตะกี้ก็มีคนโทรมาถามรถ ที่เทิร์นยัดมาเนาะพี่น้องเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้อีกเทื่อนึงกับ รถลูกค้าว่าท่านแล้วเขามานะครับตอนนี้เพิ่น เลิกล่อเลิกอยู่นะครับ เดี๋ยวสิลงให้เมืองอีกเทื่อนึงนะครับแต่เอาเขามาแล้ว แจ้งราคาพร้อมนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดี ครับ
ทำ เรื่อง